โอ้ อ้าว นึกว่าคิวจอยได้ยิง เห็นได้
อืม <chuckles>
อดเลย
เฮ้ยปืน
นึกว่าได้คิวไอ้ที่ท้ายช็อต
อ้าว <chuckles>
ยิงฟรีสปอร์ตไง เดี๋ยวยิงแล้วหนีเลยแข่งไปเลย
อ่า อ่ะ เอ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 ้ยหนูสแกนมีรูอ่ะเอ้ยหนูวอลมีรูอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วไม่เป็นไร
Spike down A.
โอ้มันโดดหยองแหยงหยองแหย
โอ้โ
Player
งเลย
ห
standing.
แจม 55แจม55แล้ว
อะไรเนี่ย
These new friends of ours are not too friendly.
แย่แล้ว
แย่แล้วใช่ แย่แล้ว
แย่แล้ว เอ
นัดเดียวแหละโดนไปนัด มันโดนไปนัดหนึ่งเหมือนกันแต่มันไม่ตาย
แย่แล้วเราจะแพ้กันหมดสวยไอ้แชมเบอร์กับเฟดอยู่นี่
One enemy remaining.
ตาย ตาย ตาย
Spike down A.
บีบีข้างในข้างในหน้านั่นแหละเออ
Last
อ้าวหอยบนหัวแล้วด้วย
กลางอย่าไปยุ่งกับมัน เลย
Player standing.
โอ้
A.
ลอดเอ้
โอ
Wall raised.
Away with you.
ข้างในข้างใน
มิดเลสด้วย
มิดก็ โอ้โหปืนดีดเหลือเกิน
Pardon, monsieur.
อุ้ย เราอุ้ย อย่าง
One enemy remaining.
โปโนเฟกโปโนเฟกไปโปโนเฟกพี่โปโนเฟกโปโนเฟกมัน
มันมาแล้ว
เราเฟกไปละ
<laughs>
Attackers win.
มันมาเฉยเลยโถ่เอ้ย
โปโนเฟกโปโนเฟก
โอ้แต่เป็นฝ่ายกันและกันยากเหลือเกิน
ไฟ
เหตุผลว่าทำไมเซอร์เซียถึงแพ้